The light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
โอ้ยผ่าน
อ๋อมีนาทีบอกก็ไม่
เพิ่งรู้
คลิปบอร์เดอร์มาวะน่ะ
เพิ่งรู้เหรอ มีนาทีก็เพิ่งไป แล้วทุกคนก็ค้างกันไป วางวางโต๊ะค้ามหน่อยฮะผมจะเอาเหล็ก
โอ้
โต๊ะคราฟเหรอ
เผา ผมจะท
โตครับเหรอครับ
ได้ได้ได้
นี่ฮะ
ำแล้วแล้วแล้วเตาเผาอะมีใครมีไหม
ผมวางอ่ะวางสองเลย
โอเคเยี่ยมเยี่ยม ผมจะได้วาง
เผาก็มีอยู่แหละ
ผมจะได้เผาเหล็กไงมีมีสิบสองก้อน
เดี๋ยวผมเผาเหล็กกันแล้วกัน
แดงอีกแล้วอะ
เฮ้ยจอมันเริ่มแดงอีกแล้วอะ
เฮ้ยมันเอาอีก
ไปเถอะ
โอ้ย
แล้วอะ จะจะจะไปก็ไปไม่ได้อะโอ้โห
เออทำไงดีวะ
ถ้าไปก็ตายถ้าอยู่ก็ตายคือไม่มันไม่มี
แม่แม่งโคตรแบบ part แรกก็โดน border ไล่ชีวิตแม่งโคตรรันทดมาก
เออใช่
เราจะทำยังไงกันดีฮะทุกคน
ทำไงดี
รีบเผาเหล็กแล้วรีบไปไหม
ก็ไม่รู้
วิ่งละ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เข้าใจชีวิตตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้
border มันจะอยู่ไกลจากเราประมาณร้อยบล็อกอะฮะเรายังมีเวลาหนีทันอยู่
บอกกันเหรอ
ใช่ฮะ
ก็เอาเผาเผาเหล็กให้เสร็จก่อนแล้วกัน
มันเริ่มมาแล้วเนี่ย
ดีปะโอ้โห
เผาเผาเหล็กเผาเหล็กทำดาบทำดาบแจกเลยเผื่อเจอฝ่ายตรงข้าม
ทีมเรานี่
หรือไม่ก็ทำชุดก่อนก็ได้
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะทำดาบ
เฮ้ยทำไมแม่งเริ่มแดงวะ
แล้วนึงเดี๋ยวผมทำดาบเหล็กก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณแฮมจะพยายามพยายามถ้าเจอจะขุดดิ่งอะเอาท็อตวางไว้ด้วยระวัง gravel
โอเคครับ
โอเค สวัสดี part สองครับ
โอเค
ว่าแมวดีกว่าเสียวว่ะ
สวัสดี part สอง <laughs> เฮ้ยไข่มันโดเหล็กไปหมดเลย
เสียวว่ะ
ไอ้คนเก็บมานี่ยังไม่ได้สักอันเลย
ขอขึ้นไปดูก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวผมทำเสื้อให้
โอเคโอเค
Hibiya อ่ะนี่
ขอบคุณนะ
เสื้อหลัง
อ่าโอเคขอบคุณนะ
ใครหิวบ้างเดี๋ยวผม ให้
เอ้าหายไปไหนคนหนึ่งอู้แดงมากเลย
แดงจริงนะ
มันเริ่มแดงแล้วอะเอาไงดี
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะ
มาอย่างวะ
ไปเถอะไปก่อนไปไปก่อนไป
ผมว่าผมทำดาบไว้ก่อนเผื่อโยกเผื่อโยกเก็บของเก็บของ
ไปเถอะไปเถอะ
เก็บของไว้เก็บของไว้ไป
เดี๋ยวเร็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 ว
เร็วเร็วเร็ว
ขอกินอาหารก่อน
แม่งเลย อาหารอาหารใครมีอาหารบ้าง ผมผม
อาหาร
ผมมี
นี่เอาไป
ชิ้นเดียว
เดี๋ยวผมแตก
อีกทีเดียวผมก็จะเต็มโอ้โหแม่ง
โอเคเอาไปละเดี๋ยว
border แม่งบีบโคตรไวอะ
ผมเก็บ
ห้าวิจริงปะเนี่ย
แหลกดีเฮ้ย
ไม่กอด
ต้องผมกิน
เฮ้อ
ไปเถอะ
อาหารก่อน
ไปไปกันต่อเถอะ
โอ้ my god คุณอาร์มเขาเจอเพชรแล้ว
เฮ้ยบอด
ตายแล้วตายแล้ว
ไทยมีก็มาเราต้องตรงไปได้
ไปบอร์เดอร์เดี๋ยวบอร์เดอร์
เราต้องขี่เรือไป
เอาทุกคน
เรือ
ทำไม
ฮัลโหล
ขี่
ทำไมมือพี่แกดีดีแม่งจับมาปุ๊บกูอยู่แถวบอร์
มาเร็ว
เอาไงเอาไง
ไปไปที่จุดศูนย์ศูนย์ไปที่จุดศูนย์ศูนย์เอาใกล้ศูนย์ศูนย์ที่สุด
รอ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 
เดินไปเหรอ
ก็ต้องเดินไปนะฮะมันไม่มีทางเลือกละ อยู่สักสองสามร้อยอ่ะ
โอเคครับ
ตอนนี้มีใครหลับยังอ่ะอืม
ไม่มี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 
ยังไม่มีนี่หว่า
<laughs> หลับแล้วจะเล่นได้ไง
เฮ้ยเช้าแล้ว
บัว เย่
โอเคมีอาหารพอ
มอน มอนแถวนี้มอน
ที่จะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยเปิดมา
ฮะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วพี่
อะไรโอ้
เฮ้ย
ไป
โอ้
บวกกันแล้วอ่ะ
แล้ว จี จี โอ้โห part แรกก็เอากันแล้วนะฮะ
มันเจอกันไหวมาก
part แรกเขาก็เอากันแล้วนะฮะโอ้โห
ใครเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใครมาอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร
เออเออ
ใครมา
เฮ้ย
ใครใครใคร
ใจเย็น
ชิบหาย
ฮักผมบิน
คิวจิ
The fuck
What the fuck
The fuck
บินเลย
What the fuck
โอ้
What the fuck
เฮ้ย มายา
ฮะ
เสียงนี่เสียงไม้นี่โคตรแบบ
อ่ะ
what the fuck
โอ้โห
นี่เสียงไม้เหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับแบร์กิวนะครับผมเราเล่น
เอาไงดีพวกเราไป
เราหาเมืองลงเหอะ
โอเค
แล้วไม่ควร
พี่ก็มาเฉยๆ พี่ไม่รู้หรอกทำอะไรกัน
อืม
เออ
เฮ้ยมันแดงอยู่แล้วเนี่ย
คืออะไรแดง
ไปเหอะไป
เจอ
อันนี้เขาเล่น
เหอะไปเหอะ
UHC ละ
มันได้แดง
Friendship กันอยู่ไงโอ้โหตายแล้ว
แดงอ่ะ
ไปศูนย์ศูนย์ไปศูนย์ศูนย์
นี่ผม
เราต้องไปด้านนู้นครับ
เฮ้ยผมจะวิ่งไม่ได้แล้วขออาหารหน่อยขออีกสักสองอัน
ผมมาเสือก
อ่าอ่า
อ่ะนี่นี่
ใช่ไหม
ครับ
เอาใครขอ
นี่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 
เจมส์เจมส์ช่วยบอกเราทีว่าเรามาเสือก
หลงเสียงละ
เฮ้ย
What the fuck
โอ้โหเขาเจอ diamond กันเร็วมากอะตายแล้ว
ไปกันดีกว่า คนเลือดเยอะทำเลยครับ
ผมไปแจกเขาไง
ผมเลือดน้อยสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วไปทางศูนย์ศูนย์กัดศูนย์ศูนย์ทางนี้มั้ย โอเคแม่งแม่งราวสองร้อยแล้ว
พี่พี่
เฮ้ยเริ่มเริ่มหายจาก border แล้วเริ่มหายจาก border แล้ว
ตอบเมื่อกี้ร้อยเลยของ
ผมว่าขุดแถวล่างๆเฮ้ยทำไมรู้สึกเห็น
ไม่ใช่ประมาทด้วยครับ
มีไหมมีไหม ถ้าเกิดเจอทีมอื่นชิดไปนะฮะระวัง
ครับ
โอ้เขาเจอของแล้วอะโอเคเราอยู่แถวนี้ก่อนเนาะ
หืมใครอะ
จี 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 จีไปอีกแล้ว part สองก็จีจี
เฮ้ยลืมตา
ภาคสองที่ตายสองคนแล้วเนี่ย
อุ้ย ไป
ตรงทางนู้นมีเหมือง
ลงล่างกันเถอะ
โอ้ diamond อีกแล้ว
ครับแต่ ทางนู้นมีเหมือง
นะท่านไหน
พี่ทางนู้นมีเหมืองมีทางลง
เขาเจอ diamond เร็วจัง
มันเป็นทางลงผม
โอ้ว้าวก๊อปเกมมิ่ง
โอ้เขาเจอได้
โอ้ชิต
เฮ้ยมีเหมืองอ่ะ
นู่นเลย
ก๊อปเกมมิ่งนี่ตัวเต็งนะครับระวังระวังด้วย
มีสองทาง มีสองทางเลย
ระวังระวัง
ลงก็ลง
ตัวตึง
ทางทางนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ
จะลงเหรอแต่ระวังมอนด้วยนะ
ลงเลยอ่ะ
ลงเลยใช่ไหมครับหาทองให้ด่วนที่สุด
ปิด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 ทางไว้ด้วยปิดทางไว้ด้วย
เอ้ยมัน
กันทีมอื่นมา
เดี๋ยวคุณดิ่งเอาตรงนี้ก็ได้
ติดทาง
อันตรายอันตรายแถวไว้ อุ้ยดีนะเป็นเหมืองเล็ก
Killing spree. Triple kill!
นี่ผ่านไปไม่กี่นาที จี จี กันอีกแล้ว
เออ
โอ้
โอ้โห
แล้วเหรอ
skeleton คู่นี่ไงถึงได้บอกว่า skeleton แม่งเป็นยากกับเอวิ่ง
Mega kill.
Smoke weed every day.
ตอนนี้สมาชิกทีมชมพูดับไปแล้วก็ทีมฟ้าดับหมดเหลือเหลือคุณเอ็กแล้วเอ็กเซเอสเตอร์
ทีมฟ้าทีมฟ้าเหลือคนเดียวเหรอ
ใช่สีฟ้าเหลือคนเดียว
ฟ้า โอเคโอเค
เล่นเสียงลาวาอีกแล้วอะครับ
เผาเผา วังอะ
<laughs> เฮ้ยได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วเรายังไม่เจอเพชรเลยนะโอ้โหทีมทีมต่างๆเราเจอกันไปหมดแล้ว
เพชรนี่มันอยู่วายเท่าไหร่นะ
ผมว่าทีมที่ต้อง
เดี๋ยวผมคราฟเตา
วายสิบสาม
ระวังอ่ะ
อีกอันหนึ่งดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทีมทีมสีน้ำเงิน
ไป เปล่านะ
อุ้ย
เฮ้ยทีมสีน้ำเงินเขาเหลือคนเดียวนี่ว่า
แตกต่าง
อืมใช่น้ำเงิน
จีกันตั้งแต่ part แรก โคตรไว
ไหน part สอง
ชาลอต บ๊ายบายครับผม
part อย่างครับ
ใครมีถ่านเขาหน่อย
เอาผมมีผมมี
ผมมีผมเป็นคนเอาถ่านอะ
stack เลยเนี่ย
ถ่านบ่มีอยู่
เป็น stack เลยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหโอเคครับ thank you ครับ
อย่านะ อย่าแดงนะ หรือกูหรือมันแดงแล้ว
เฮ้ยมันแดงมาไว้อะ
มันแดงว่ามัน
ทำไมทำไมรู้สึกว่ามันแดงๆวะ
ไม่รู้ดิ
ร้อนร้อน
มันรู้สึกว่ามันแดงแดง
มันหลอน
เออมันหลอนนี่มันหลอนหรือมันแดงจริงไม่รู้เนี่ย โอ้ยโอ้ย
อืม้
โอ ย
เลดก็เลยไกล
ก็
แม่งกูจะบินเพราะนี่แหละ
พี่ครับ border เริ่มใกล้อีกแล้ว
จริงเหรอเออว่ะ
โอ้ แม่
จะได้อยู่อย่างเป็นสุขไหมเนี่ย
หมายกูไปแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
บ๊ายบาย
เอ้า
เดี๋ยว
ผมว่าวัน
ไป
ขอเผาเหล็ก
นี้ผม
อีกแล้วเหรอ
ให้เสร็จก่อน
ไม่ได้ทำอะไรหรอกหนีหมด
เออ โอ้ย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 
นอตตี้โนต
อืม
เฮ้ยอย่าเปิดหมดเพลงดิ
เอ้า เอ้ามาเตอร์มานี โดน border บีบตาย
สวัสดีครับผมยี่โฮสวัสดีครับผม
นี่ปรับไว้เป็นหมื่นแปดแล้วนะยังจะตายกันอีกเนาะ
อืม ไปกันยังอะออกเลยเหรอ
ดับดับเยอะนะตอนนี้ดับคันธะเยอะอยู่
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
ไปเถอะไป
ไปดิ
อย่างนั้นเราต้องหาที่มันไกลๆหน่อยแล้วก็พอจะหาทองหาอะไรได้
ผมหลุดครับผมหลุดผมหลุด
คุณเจมส์แล้วแล้วคุณเจมส์
เฮ้ยแดงมากเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยแม่ง border แม่งเร็วมากอะ อะไรวะ
ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
นี่มึงห้าวิจริงวะเนี่ย
ใครนำใครนำ
ไม่รู้
ผมผมอยู่ข้างล่างอยู่เลยเนี่ย
นี่ผมเจอไข่
ไหนอะบัตรเดอร์อยู่ไหนวะ
พากระถา
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
พากระถาใน part นี้เพียบเลย
โคตรแดงอะ เราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
part นี้วิ่งอย่างเดียว
เออวิ่งอย่างเดียว
ผมว่าวิ่งไปสุดๆเลยปะอย่างเงี้ยไม่ไหวอะ
การเดินแล้ว
ปะ
วิ่งไปเถอะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นใครตั้งบล็อก
หึใช่เหรอ
ชิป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 นั่นน่ะ
ปิดแล้วกัน
นั่นน่ะเห็นไหมใครตั้งบล็อก
เออเห็นเหมือนกัน
เฮ้ยผมว่าย้าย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 เราต้องเปลี่ยนที่แล้ว
เห็นครับเห็น
เดี๋ยวขอค้ากางเกงก่อน
ไปดูของเลย
เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะทีมทีมอื่นว่ะ
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนชิปชิปชิปเขาเขาไม่เขาไม่มีใคร
เอาว่ะ
ใครยังไม่มีดาบเหล็ก
ขึ้นมาไม่มี เขาอยู่ด้านล่างกันอะแม่งวางเสาซะแบบเหมือนกูไม่รู้
จะไป ถ้าเรามีลาวาเราวางเทเขาได้เลยนะแต่ว่า
โอ้โห enchanter
ฮะ
เฮโร่
โอ้โหเฮ้ยไวอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ my god
พาร์ทสองแล้วเนี่ย
โอ้ก๊อปเกมมิ่งไม่กอด
พาร์ทสอง
บล็อกตรงนั้นน่ะเราจะไปไหม
โอ้ my god เรา
หรือยังไงเดี๋ยวจะวิ่ง
เราจะได้
ไม่ต้อง
ไปสอง
ทำอะไรกันไหมเนี่ยนอกจากวิ่งหนี border ฮะทุกคน
ไปหรอกเลือด เลือดเราน้อยอ่ะ เลือดเราน้อยเราไม่เราไม่ต้องไปหรอกมั้ง
มันจะมีใครจัดแบบ
อืม
UHC Solo ไหม
โซโล่
เอซีโซโล่เจอใครก้าวเป็นพวกอะนะ
นี่ easy จริงๆนะ
เราจะเดินแวะไปดูไหมหรือไง
จะเอายังไงอะของเราไม่
ไปที่อื่น
full จะบวกเหรอ
อืมเรา ผมก็เลือดแค่สองหลอด
เอาถ้า ถ้าผมว่าเป็นถ้าผมว่าทางนู้นเป็นทีมนั้นล่ะ
ถ้าเกิดทางนู้นเป็นทีมแดงล่ะเออน่าคิดน่าคิด
เออเป็นทีมที่แบบเลือดน้อย
เออใช่
ถ้าทางนู้นทีมแดงนี่จบเลยนะ ชีวิตนี่จบแล้ว
เอาไงดีล่ะ
ผมว่าเราถ้าเราเดินวนอยู่นี้อีก
ตอนนี้เราอยู่เอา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 ไงดี
มันก็ไม่ช่วยอะไรอ่ะเพราะว่าเราไปเถอะ
เราต้องไปแล้วแหละ
เราต้องเลือกก่อนจะบวกครับ
เออ เราไปเหอะ
สักสักแปดสิบเจ็ดสิบอะ
ตายก็ตายเหอะ ไม่เป็นไรหรอก
ออกเสียงบวก
โอเคไม่เป็นไรมา
บวกกด ผมว่าวิ่งเถอะบวก
เฮ้ยเอาไหมเอาไหม
แถวนี้มันไม่ได้อยู่ใกล้
เอาไหม
border นี่ เราก็หาลงแถวนี้ก็ได้นี่
ก็ เดี๋ยวมันก็มาหาเชื่อผม
แต่ถ้า
ก็หาก่อนไง
นั่นดิ
หาไปก่อน
หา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 ก่อนหาก่อนลงเลยลงเลย
โอเค
เอ้ย
เอาเอาเป็นว่าคุณแถวนี้มาก่อนเลยเฮ้ย
ชูกลางนี้
sugar cane
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยตรงนี้ก็มี sugar cane เดี๋ยวผมไม่ตัด
โอ้ตรง
เก็บ
sugar cane ให้
นู้นน่าไป
เก็บตรงนี้ก็ได้เก็บตรง
เนี่ยเนี่ยผมเจอแล้ว sugar cane เฮ้ยแม่งแดงอีกแล้วอ่ะ
ตรงนู้น
โอ้โหใกล้ border border เต็มหน้า sugar cane ก่อนสำคัญไปเลย
ตรงนี้เจอเหล็กตรงนี้เจอเหล็กแต่ผมลงไปเอาเหล็กก่อนแป๊บนึงนะ
เนี่ยเนี่ย border เต็มหน้าเลยโอ้โห ชีวิตนี้จะรอดไหมเนี่ย
อ๋อ
เก็บ
จะรอดจาก border ได้ไหม ให้ฉันได้รอด
เออดีอยากรอดจาก border แล้วเนี่ยจะได้หาของกับคนอื่นสัก
วันนี้จะรอดไหมเนี่ย
border ด้านข้างนะฮะแน่ใจนะว่าจะลงจริงอะ
ที
โห ทั้งซ้ายทั้งขวา what the fuck
ไม่ต้องลงหรอก
แม่งแบบโดนดักว่า border
ไปต่อไม่ต้องลงไม่ต้องลงไปเถอะ
part part ไหนๆเราก็ต้องวิ่งหนี border กันเถอะ
เราไปดีกว่า
ตายแล้ว
ไปทางไหนดีล่ะ
ด้านนี้ด้านนี้
ไปไปไปศูนย์ศูนย์ไง เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อครับเรือเหรอ
เฮ้ยมันนั่งได้สองคนนี่
ใช่เหรอ
มารับผมหน่อยดิ
เดี๋ยวมันนั่งได้สองคน ไหนอะ
ผมทำเรือเองก็ได้
โอ้ฮังเกอร์รถเร็วมาก
ใครจะขึ้นไหม ขึ้นมา
ฮึบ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 
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาวางเรือแล้วไม่ฟันเดี๋ยวฟัก
ขึ้นมาขึ้นมา
โดดต่อบล็อกมาเลยโดดโดดต่อบล็อกมาเลย
เอ๊ะไม่เป็นไร
ตอนนี้สามร้อยกว่าตอนนี้นะทุกคนฮะเรากำลังวิ่งหนี border กันด้วยความใจเย็น
ผมไม่ได้วิ่งพายเรือ
สรุปคือไม่ได้ทำเลยนอกจากวิ่งหนี border
มิชชั่นนี้ครับผม
แป๊บนึงผมบักอีกแล้ว
เฮ้ยเราก็ใกล้เฮ้ยเราเริ่มใกล้ศูนย์ศูนย์แล้วนะผมว่า
มาวิ่งหนี border ครับ
ใกล้สุด
รอด้วยรอด้วย
เนี่ยมันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
กำลังเข้า
อะไรนะ
มันมันมันจะร้อยแล้ว ผมว่าอยู่สักร้อยอ่ะร้อยประมาณแถวๆเนี้ยเนี่ย
ผมบักอ่ะผมบักอ่ะ
ๆอย่าลืมสิมันติดลบนะ
เร็ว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 วิ่งมาวิ่งมา
ติดลบสองร้อย
ผมว่าอยู่เนี่ยอยู่แถวนี้ดีกว่า
ลงเหมืองกันเถอะ
เฮ้ยรอด้วย
เราต้องลงเหมืองแล้ว อยู่ไม่ได้
อยู่ไหนกันอ่ะ
ลงเลยเหรอ
ต้องลงแล้วแหละตรงนี้น่าจะเจอเพชรหรือเปล่า
นี่วัววัว
อยู่ไหนกันอ่ะสองคนอ่ะ
เฮ้ยมีน้ำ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 
สองคนนะครับอยู่ไหน
เฮ้ยตรงนี้มีน้ำอ่ะ
เขตอาหารผมเหลือสาม
ก็มันเป็นบ่อน้ำธรรมดาไม่ใช่เหรอ
มันเป็นบ่อน้ำธรรมดาไง ก็เดี๋ยว
คุณไปไหนหมดละ
เราก็
หึอ้าวอยู่ไหนอ่ะเนี่ย
เราก็หากบดานแถวนี้ไปก่อนแล้วกัน border ก็ยังไม่มาเนาะหน้ายังไม่แดงเลย
หน้าแดงแล้วค่อยขึ้น
เดี๋ยวผมจะล่าอาหารให้แล้วกัน
หน้าหน้าแดงเราค่อยขึ้นเราก็ต้อง
เอ้า pickaxe แตก
ใส่คามือ
ใครมีอาหารไหมครับเนี่ย
แตกคามือเลย
ขอสักอันหนึ่ง
เฮ้ย
อ๊บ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  เอ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยตก
ฮะ
เฮ้ยอะไรครับเจออะไรครับ
ทะลุออกมาข้างนอกเลยผมทะลุออกมาข้างนอกเลย
เจอคนเหรอ ตกใจ
ตก
ใจนึก
คิดว่าเจอคน
ตก
ว่าอะไร
ตกตกใจว่า
นั่นดิ
อุ้ย
จู่ๆทะลุออกมาข้างนอกได้ไงวะ
อุ้ย
เอา
ผมต้องลงมาให้ลึกกว่านี้
เดี๋ยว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 
ผมหวังว่าจะไม่มีทีมไหนอื่นแถวนี้นะ ของยังไม่พอ
หวังว่าจะไม่ทีมแดงแถวนี้
เฮ้ยเสียงใครกินอาหารเนี่ย
อยากเจอทองอ่ะ
เสียวเสียว
เนี่ย
ผมอยากเจอเพชรมากกว่าผมว่าเพชรสำคัญนะ
เพราะมันเริ่มแดงแล้วนะ
ทองก็สำคัญอยู่
เออ
เฮ้ยนั่นมันทอดใครอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้
ไหน
เฮ้ยระวังระวังอย่าไปคนเดียว
ใครมันวาง
เราอยู่ safe safe ดีกว่า
มันไม่ใช่ทอดโอ้ผมเห็นทอดเอ้ยหรือทอดวะน่ะ โอ้ดอกไม้ฮะผมก็
อืม
เฮ้ยทำไมหน้ารู้สึกเริ่มแดงแล้ว
อยากเจอทองอ่ะ เออหน้าเริ่มแดงแล้ว
ไม่ ขอละ
border นี่ห้าวิจริงปะเนี่ย
อุ้ย
ห้าวิจริงๆนะ
อีเหี้ย
ห้าวิหรือแบบ ไอ้นี่
เจอเหมือนเป็น
ผมว่า border
เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นหลุมเลยครับ
border มันบีบเร็วเพราะอันนี้แน่เลย
เขาเรียกอะไรที่มันเป็น
มัน
หลุมลึกลงไปแล้วมี
มันน่าจะ มันจะมันน่าจะบีบเร็วเพราะว่าพี่พี่แกลืมกดไอ้นี่แน่เลยวะ
ผมเจอเหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเลวีนเหรอ
ตอนตอนนี้ทุกคนตอนนี้ทุกคน
เรวีเหรอ
border border อยู่ที่สองพันเหมือนเดิมนะมั้งฮะ
อ้าว
เนี่ย
ผมว่าผมบอกพี่กันละ
เนี่ยเป็น
ผมแหลกมากเลย
ทางลงไปแค่
ไม่ตอนนี้เออเมื่อกี้
เฮ้ย
ตรงกลาง
หน้าแดงตอนนี้หน้า
เฮ้ย
ระวัง
เฮ้ยเราเจอ
ไม่แดง
นะระวัง
ravine ว่ะ มีมอนไหมมีมอนไหม
ใช่
ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
มีมอนไหมมีมอนไหม เฮ้ยเราเจอลาวาว่ะน่าจะเจอทอง ลงไหมลงไหม
แต่เราก็ต้องมีถังน้ำมันถึงจะลงได้
ต้องลงนะ
เออเจอเออผมเห็นไอ้ตัวเขียวๆสองตัวอยู่ตรงนั้นทุกคนระวัง
เจอ เออ แถวนี้อันตรายนะ
โอ้ my god
อันตรายว่ะ
โอ้เจอ emerald what the fuck มันอยู่
ผมว่าเรา
ตอนนี้บอตอนตอน
เท่าไหร่เนี่ย
หา
นี้ border ไม่น่าจะบีบเร็วมั้ง
ยู วาย สามสิบ emerald เต็มเลย
เผาเผาเหล็กก่อนแล้วกัน
ไม่ ไม่อยากลงไปเลย
มี skeleton ไหมเนี่ย
ลงก็ต้อง
โคตรเสียวเลย
โอ้โห
ทุกคนระวัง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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้างทางให้
เป็นทางดีๆให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
โอเคครับ
เฮ้ยอย่าอย่าทอดออกเสียวเสียวหรือไม่ creeper บึ้มหลังนี่ร้องไห้เลย ตอนนี้ border กลับไปอยู่สองพันแล้วนะ เมื่อกี้ไป
โอเคเยี่ยม
บอกพี่แกมานิดหน่อย
โอเคเขายังชั่วนะ
ระหว่างที่ผมมี ผมก็งงอยู่ไงว่าทำไม
โอ้
border มันบีบเร็วอ๋อผมผมลืมให้บอกบอกพี่แกว่าให้กดไอ้นั้น
เขายังชั่วนะ เหลือไปแล้วไหมล่ะ
หรือไม่หรือไม่ผมก็เซตเองแม่งเลยเมื่อกี้ ง่ายดี
ผมเลย
ผมเจอเหล็กว่ะ
มีสองหัวใจนะ
โอ้
ได้อยู่
โอเคผมได้ผมได้โคพอแล้ว
เอาเหล็กไป
มีบอตเต้โดนสเกลยิง สองหัวใจ
ระวังนะฮะ save save กันหน่อย
คิปปี้คิปปี้
ไม่เจอ skeleton นะเนี่ย เฮ้ยแต่อยากลงไปข้างล่างอ่ะผมว่าถ้าลงไปเราน่าจะเจอทอง
ผมไม่อยากเจอเลย
ผมเจอเห็นแต่โคอยู่เลย
คือ
อาหงอาหารก็ไม่มีเลย
คือ
คุณอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้โห
อยู่ตรงเลวีครับผม
ตายใจเลย
คือ
โอ้ย
คือ
แล้วคนอื่นอยู่ไหนอะ
คือแหลก
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไหนอะคนอื่นไปไหนหมดอะ
โอ้ยเกือบโดนกาเวลกับทับตาย
ทีมผม โอ้โหดาวเนปจูนกับไดเริ่มไป เพิ่งมารู้อีกทีเพิ่งรู้ตัว
เค แอล พี พี เค
แตกอีกแล้ว
นี่ น่าสงสารมากกว่า
เอาเอาอาหารใส่กล่องมาเถอะก็ดีนะ
ครึ่งหัวใจ
เออ
เชเออ หลายคนที่ตายไวมากเลยเปิดมาพาแรกก็จ่ายเอกันแล้ว
แหละทำให้ผมตายได้นะเนี่ย
เฮ้ยจะเออผมขอโทษผมเผลอเอามาแล้ว
อุ้ยไดมอนด์เขาเจอกันอะดินแดง
โอ้เจอไดมอนด์มาแล้วโอ้โห
เขาเจอเขาเจอกันนานแล้วเขาเจอ
หนุ่มเจอโหหนุ่มเจอหนุ่ม
ไดมอนด์
ความจริงคุณก๊อฟก็เจอนะมีคนเจอก่อนหน้านี้ตั้งเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ให้ตายเถอะโคตรเร็วเลย
อุ้ยสเกล
รีบไปไหนกันนะ รองเท้ากันรองเท้าสำคัญ
ข้างล่างมีมอนไหมเนี่ย
ก็อย่าบวกเอ้ยเอ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา
โอ้เจอทองแล้วเย้
ซอมบี้มา
เจอแล้วเหรอ
สองโอ้ยพังขุดตอนหน่อยดิ
ซอมบี้มาซอมบี้มา
เอาไงปล่อยมันเนาะ
ปล่อยปล่อยมันไว้อย่างนั้น มันเห็นเราอะ
มีมีเหล็กให้ผมป่ะมีเหล็กให้ผมป่ะ
รีบไปรีบไปรีบไป
ผมมีผมมีเนี่ยอยู่ในเตาเนี่ยเอาหายไปไหนหมดแล้ว
เฮ้ย
ไง
มันไม่มี skeleton ใช่ไหมวันเนี้ยเสี่ยวเสี่ยว
เออ ผมต้องการเหล็กอ่ะ
ผมเสี่ยวอะ
ผมขอ
ว่าแม่งจะมี skeleton
เนี่ยเจอทอง
จะได้ทำแกปเปิลทีกิน
แป๊บเผาแป๊บเดี๋ยวผมทำที่ขุดให้
ผมไม่มีอาหารเลยอะ
ครับผมขอบคุณครับ
ทำไมอาหารมันลดเร็วจังวะขนาดไม่ได้วิ่งนะ
ให้คุณเจมส์เรามาแบ่งกัน
อาหารผมเหลืออยู่สองชิ้น
โอเคขอบคุณครับ
เผาเนื้อซอมบี้เปลี่ยนเป็นเนื้อย่างได้ไหม รู้สึก
ผมมีทอง
หิวเหลือเกิน
ติดตัวอยู่เยอะอยู่
เฮ้ย ตกใจนึกว่าเสียง skeleton ใครมันทำเสียงไมค์ skeleton
โอเคเดี๋ยวเผาเดี๋ยวขุดทองให้
โอ้ยอาหารเต็มเลยลืมเผา
ไม่รู้นะ เฮ้ยผมเจอผมเจออะไรวะ อยากเจอเพชรอะ เมื่อไหร่ เขาเจอเพชรพงเพชรกันแล้วอะ
ทองมันก็ไม่พออยู่ดีมันมีอยู่สี่ชิ้น
เท่าไหร่ครับ
รอบนี้ผมว่าผมเสียวคุณก๊อฟนะ ถ้าตัวเต็งไปนี่โอ้โห I am
ผมไปทำไมน่ะ
ชิลเลย แบบโคตร
คุณก็เขาโหดอยู่แล้ว
ไม่มีทะเออมี
เขาเขาน่าจะตายยากอยู่
โอย
เขาเลื่อนรถหรือยังอะ
อ่ามีมีมี
เขาลดแล้วนี่หว่า
รถ เขาเขาเจอแก๊ปเอ้ยเขาเจอทองด้วยอะทำแก๊ปกิน โอ้ my
โหเร็วมาก
god
แล้วเขาก็มี enchant ด้วยนะสีผมว่าสีแดงน่ากลัวว่ะ
เขามีใช่
มีคุณก๊อฟอะ
น่ากลัวมาก
เขาฟาร์มเร็วมากเลย
น่ากลัวทั้งทีมเลย
ของผมของพวกเรานี่
เขาฟาร์มได้เพราะก๊อปเกมมิ่งเลย
ที่ที่ที่ตายที่อาจจะตายเร็วเพราะ border ไล่นะช่วงแรก
เพราะเรานี่แบบ แขวนบนเส้น
เออ
ลืม
ได้อะ
ใช่
ลืมลืมสั่งให้ ให้คนไอ้นี่กดปรับให้นะฮะลืมผมก็เลยปรับเองแม่งเลยนะฮะ ขอโทษภัยด้วย ถ้าใครเห็นก็เห็นไปนะฮะไม่เป็นไรผม
บัตรไปกี่นาทีนะ ห้า
เฮ้ยอะไรนะ
ต้องขอโทษจริงๆมันเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ อีกแล้วเหรอ
จะ
โอ้ยผมแหลกเหมือนกัน
ลองเข้าใหม่ก่อนนะ
ครับ
แหลกเหรอ
แหลกแหลก
ทีมผมสองร้อยเลยมา
เอ้าเอ้าเอ้าเป็นไรเป็นไร
เอา อะไร
เฮ้ยสีสีอะไรสีอะไร
ทีมไหน แล้ว
เอ้า
อ้าว
ชิบหายแล้ว
ระวังครับ
อ๋อแล้วขุดไปแถวไหนล่ะนี่
เฮ้ยผมอยู่ข้างบนเนี่ย เออมันมันเจอตรงไหน เฮ้ยเจอแล้วเหมือนกันแต่มันไม่เห็นผม
เจอตรงไหน
มีมันมี
ใคร
full
เดี๋ยวนะ
ตายไปห้องล็อบบี้นะ
iron แล้วก็มีโล่ด้วย
เออว่ะมันทำโล่ไงนะ
โอ้พูดถึงโล่เดี๋ยวผมทำโล่ก่อน
เออทำโล่ให้ผมด้วยนะทำโล่ให้ผมด้วยได้ปะ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
เจอทีมสีอะไรนะส้มเหรอ
สีส้มเมื่อกี้ผมก็เจอแต่มันไม่เห็นผม
เอ้า อยู่ใกล้กันเลยเหรอ
อืมอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
มัน อุ้ย part สองฮะโอ้
โอเคครับสองจบ
อุ้ยเราเรา part สองเราก็ยังรอดนะฮะ